สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ
Hello, Peter.
ภารกิจ
Welcome to the real-world trial for our ultra-efficient battery bicycles.
เป็น side job มาปั่นจักรยานนะฮะ
Nice.
<laughs>
We'd love you to take a bike for a spin, passing through 10 checkpoints to measure real-world battery metrics.
เดี๋ยวดูกันว่า ระหว่าง ไต่ตึกกับปั่นจักรยาน เนี่ยอันไหนมันจะรอด นะฮะ
Head to the bike rack in Central Park and hop on. Your badge will grant you access.
โอเค
Glad these scientists can still work from home after the Foundation was destroyed.
โอ้โหขนาดพวกนี้ยังได้ work from home เลย
No need to make headlines.
เราไม่เห็นได้ work บ้างเหรอไป ครับไปปั่นจักรยาน
This is a job for plain old Pete.
ไปเจ้าพีท
Now to grab one of these sweet state-of-the-art rides.
เบื่อแล้วไต่ตึก อยากปั่นรถถีบว่ะไป
Okay, let's head to that first checkpoint.
มีทั้งหมด10 checkpoint ดูดิว่าจะรอดไหมปั่นไปถีบไปถีบไปโอ้โหแล้วเซ็นทรัลพาร์คตอนคืนอย่างมืดโอ้
Checking in at the checkpoint.
โทษทีพี่เฉียวไม่ได้ตั้งใจครับไปต่อพีทไปค่อยๆปั่นไปค่อยๆปั่นไปเออเอออุ๊ยใครโยนอะไรข้ามไปวะ
Ooh, concert happening today.
ไปไปไปจุดที่2ผ่านไปแล้วไปแล้วไปแล้วที่จุดที่3อยู่ไหนใกล้แล้วใกล้แล้วเออ
MJ and Harry and I have been to some great shows in the park.
สบายสบาย
These checkpoints must be getting data. Hey, that sign will make a good ramp.
อุ๊ยมีทางลาดมีทางลาดเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเฮ้ย
Awesome! Got a little air on that one. Harry and I used to go to concerts out here every summer.
ไปต่อไปต่อ
Maybe we can bring that tradition back.
อ๋อเมื่อก่อนมาดู คอนเสิร์ตบ่อยอ๋ออยากมาอีก
Check?
ไปจุดที่4ปั่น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 เอาปั่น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 ไปปั่นไปปั่น
Whoa,
อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
that's not right. I don't think this bike was supposed to provide its own fireworks.
แบ
This isn't safe.
ตช็อต
At this rate, the battery will overheat and explode.
แบตช็อต
I've got to hurry and get it to the bike station, where it can drain the charge safely.
รีบปั่นเลยมึง เร็วๆโอ้โหจะระเบิดใส่กูไหมเนี่ยปั่นปั่นปั่นไปทุกคนหลบทุกคนหลบหลบไปโอ้โหอีกกี่จุดเนี่ยอีก3จุดเอาเร็วเอาสู้เขารู้เอามีเนินเล็กๆช่วย หน่อย
I've had a lot of things blow up on me,
เออ
but this will be my first bicycle.
โอ้โหถ้าจักรยานระเบิดใส่แล้วก็งามไส้เลยนะเนี่ย เอาลูกเอา อีก2จุดอีก2จุด อีก 2จุดอีก2จุด
Gotta hurry.
โอ้คนเยอะซะด้วยหลบไปหลบไปหลบไป
Maybe I can vent some of this excess charge by depleting it with a speed boost.
จุดสุดท้าย แล้วจุดสุดท้ายแล้ว โอ้โหโอ้โหมันมีบูทมันมีบูท มันมีบูทโอ๊ย
The bridge is blocked.
บูท บูท
Gotta get over there somehow.
อุ้ย โอ้โหชนเก้าอี้ กลับไปกลับไปบูทกลับไปบูทกลับไปบูทกลับไปเอาทำไมเอาเอ้ยขึ้นไม่ได้ โอ้โหชีวิตปีเตอร์ปาร์เกอร์ เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยบูทบูทบูทฮึบ เอา โอ้โหระเบิดใส่เลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Maybe I can vent some of this excess charge by depleting it with a speed boost.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขับดีๆหน่อยขับดีๆหน่อย ขับ ดีๆเออเล็งเอ้ยคนเยอะเอ้ยหลบไปหลบหลบมาแล้วทีนี้ไม่พลาดแน่
Bridge is blocked. Gotta get over there somehow.
บูทยาวบูทยาวเฮ้ย จะรอดไหมจะรอดไหม จะรอดไหม
Look out!
เออ เออเร็วเร็ว หลบหลบเร็วหลบไปเร็วไปเร็ว
Phew, that was a close one.
รอดแล้ว